สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถยนต์และเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก หากคุณเป็นคนที่รักรถยนต์และไม่อยากพลาดเรื่องราวน่าสนใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถมินิแวนไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota กับเจ้า Toyota Voxy Hybrid ปี 2025 รถครอบครัวขนาดกลางที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งภายนอก ภายในรวมถึงระบบขับเคลื่อนที่ทันสมัยยิ่งขึ้น มาดูกันว่าทำไม Toyota Voxy รุ่นใหม่นี้ถึงเป็นหนึ่งในรถที่หลายคนจับตามองในปี 2025 Toyota Voxy Hybrid 2025 ยังคงคอนเซปต์เดิมในเรื่องความกว้างขวางและความอเนกประสงค์ของห้องโดยสาร แต่ปรับปรุงให้มีดีไซน์ที่ดูทันสมัย หรูหราและดุดันมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light สไตล์ใหม่ที่ต่อเนื่องกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวและโดดเด่นไม่แพ้รถ SUV เลยครับ ด้านข้างของตัวรถเน้นเส้นสายที่เฉียบคมและเสริมความหรูหราด้วยมือจับประตูโครเมียม ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ไม่เพียงแต่ดูสปอร์ตแต่ยังช่วยเสริมความมั่นคงในการขับขี่ ส่วนด้านท้ายก็มีไฟท้ายเลดแบบแนวนอนที่ยาวต่อเนื่องกันทั้งสองฝั่ง ให้ความรู้สึกกว้างและดูโมเดิร์นอย่างลงตัว มาดูภายในกันบ้างครับ Toyota Voxy Hybrid 2025 เน้นความสบายและความหรูหราสำหรับผู้โดยสารทุกคน เบาะนั่งแถวที่ 2 เป็นแบบกัปตันซีทแยกอิสระซ้ายขวาปรับเอนได้พร้อมที่วางแขนและที่พักขาเพิ่มความสบายในทุกการเดินทางส่วนเบาะแถวที่ 3 สามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระด้านท้ายได้อย่างง่ายดาย พื้นที่ภายในห้องโดยสารมีความโปร่งโล่งเพราะหลังคาสูงและกระจกบานใหญ่ ช่วยให้ไม่รู้สึกอึดอัดแม้ในเวลานั่งนาน วัสดุตกแต่งภายในก็จัดเต็มไม่แพ้รถระดับพรีเมียม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง หน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่งซ้ายขวา และยังมีระบบฟอกอากาศ Nano TMX ที่ช่วยดูแลสุขภาพผู้โดยสารในทุกการเดินทาง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Voxy Hybrid ปี 2025 คือระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ 140 แรงม้าส่งกำลังด้วยเกียร์ eCVT ที่เน้นความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23-25 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถประเภทนี้ และยังรองรับมาตรฐานการปล่อยมลพิษที่เข้มงวดมากขึ้นในปี 2025 ในเรื่องความปลอดภัย Toyota Voxy Hybrid 2025 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดประกอบไปด้วยระบบช่วยเบรกก่อนการชน ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคัน 360 องศา ซึ่งช่วยให้การขับขี่ในเมืองแคบแคบหรือการถอยจอดเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติระบบเตือนการจราจรด้านหลังขณะถอย ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะเปิดประตู และถุงลมนิรภัยที่ติดตั้งรอบคัน ซึ่งทำให้ Voxy กลายเป็นรถที่เหมาะทั้งสำหรับครอบครัว และคนที่ต้องการความมั่นใจในการเดินทางทุกสถานการณ์ ถ้าถามว่า Toyota Voxy Hybrid 2025 เหมาะกับใครต้องบอกเลยว่าเหมาะกับทั้งครอบครัวที่มีสมาชิกหลายคน คนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว หรือแม้แต่คนทำธุรกิจที่ต้องรับส่งลูกค้าหรือเดินทางบ่อย เพราะด้วยความกว้างขวางสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ สำหรับราคาของ Toyota Voxy Hybrid 2025 ในประเทศไทยนั้นเริ่มต้นที่ประมาณ 1,990,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ความปลอดภัยความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ที่ดูหรูหราเกินราคามากๆครับ แน่นอนว่าในตลาดรถยนต์ปัจจุบันมีรถมินิแวนจากหลายค่าย แต่ถ้าคุณมองหารถที่มีความลงตัวทั้งเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีความสะดวกสบายและประหยัดพลังงาน Toyota Voxy Hybrid 2025 ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลย จุดที่ทำให้ Voxy โดดเด่นกว่าคู่แข่งหลายรุ่นก็คือความสมดุลของทุกองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่ล้ำสมัย ระบบไฮบริดที่มีประสิทธิภาพการใช้งานภายในที่รองรับการเดินทางในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล หรือแม้กระทั่งเรื่องความเงียบในห้องโดยสารที่ช่วยให้การเดินทางเป็นประสบการณ์ที่ผ่อนคลายกว่าที่เคย ในแง่ขององค์การดูแลรักษา รถยนต์ไฮบริดของ Toyota เองก็ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ไม่สูงมาก เพราะเทคโนโลยีไฮบริดของ Toyota มีประสบการณ์มาหลายสิบปีแล้วทำให้ผู้ใช้สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจและไร้กังวลเรื่องปัญหาจุกจิก ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบรถครอบครัวที่ไม่จำเจ มีความทันสมัยและตอบโจทย์ทั้งในเรื่องการใช้งานและภาพลักษณ์ Toyota Voxy Hybrid 2025 ก็คือคำตอบที่ใช่เลยครับ และทั้งหมดนี้คือรีวิวเจาะลึกของ Toyota Voxy Hybrid ปี 2025 จากทางช่อง Auto Ace หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจแบบนี้อีก และถ้าคุณมีความคิดเห็นหรือคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Toyota Voxy รุ่นนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ผมจะรีบมาตอบให้ทุกคนแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าจากช่อง Auto Ace ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ